Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อ game The Battle Cats นะครับวันนี้เราจะมาสุ่มตู้ Epic Fest กันนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะได้แมวตัวไหนมาบ้างนะครับ จะได้ตัวพิเศษมาบ้างหรือเปล่านะอูเบอร์จะมาไหมตำนานแลแต่จะมาไหมตาฟ้าจะมาไหมนะครับ อยากได้ตัวไหนเหรอ ตอนนี้อยากได้โฟโน <laughs> กับอิซานามิ แต่ว่าถ้า Uber ตัวอื่นจะมาก็ดีนะ ขอแค่ไม่ซ้ำนะครับ Uber มาสักตัวสองตัวก็น่าจะดีไปลุย เป็นคลิปสั้นๆนะทุกคนก็เป็นคลิปเปิดตู้ตัวนี้แหละ บิชอปมาหนึ่งตัวแล้ว นักธนูมาหนึ่งตัวนะครับ โอโกะหนึ่งตัวโอตึกตัวที่สี่ตัวที่ห้าอะ ตัวที่หกตัวที่เจ็ดเอาแล้ว ตัวที่แปดโอ้ ตัวที่เก้าโอโน ตัวที่10เปิดแบบนี้ดีกว่า <laughs> เกลือไปหนึ่งเลยนะ เปิดทีละอันดีกว่าครับไปลุย ตัวที่13อ่ะแต่ดึง เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้เหมือนเคยเจอใครได้วะอโฟไดครับ เฮ้ย ตัวนี้แหละอยากได้ แต่จำไม่ได้แล้วว่าเก่งกับตัวอะไร <laughs> อ่ะหนึ่งตัวละมาหนึ่งตัวละ ตัวที่สองครับฮายาบูซะแต่มันซ้ำนะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน อูเบอร์มาตัวที่สองนะครับ อ๋อ ถ้ามีอูเบอร์มันจะมีกระแสสีส้มๆใช่ไหมกระแสไฟฟ้าสีส้มๆเกิดขึ้นนะ แต่ซ้ำไปแล้วนะเมื่อกี้หนึ่งตัว อ่ะฮายาบุสะก็เก่งเหมือนกันนะครับ ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ยเท่ากับว่าตอนนี้อูเบอร์ออกมา2ตัวนะครับ ก็ซ้ำเยอะเหมือนกันนะ คือสุ่มรอบนี้ก็คือหมดเกลี้ยงเลยนะ อาหารแมวก็หมดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อาหารกระป๋องหมดเรียบร้อย ตั๋วทองก็ เฮ้ย มีสีส้มๆวิ่ง ตัวอะไรอ่ะ ผู้ทำลายล้างจอมพลังครับ อันนั้นน่าจะเป็นแมวเครื่องจักรนะใช่ป่ะ แมวหุ่นยนต์ เซตแมวหุ่นยนต์ แต่เซตแมวหุ่นยนต์นี่ผมไม่ค่อยได้เข้าไปเช็คเลย เอามา ได้อูเบอร์มา3ตัวซ้ำไป1 เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดนะครับว่ามันเก่งกับตัวอะไรบ้างแต่ถือว่า ก็คุ้มมั้งนะครับ ได้ Uber ที่ ต่างจากเดิมมา2ตัวเอ้ย เดี๋ยวได้อัพ เลเวลแมวเขาเรียกอะไรนะแมวฮิปฮอปของเรานะแคน ขอดูตัวที่เรายังไม่เคยมีแล้วกันนะอโฟไดฟ์ เก่งกับศัตรูเอเลี่ยนโจมตีระยะไกล แต่ตอนนี้เรามีตัวสู้เอเลี่ยนเยอะแล้วอ่ะ ใช่ไหมทั้ง โบล่าโบลิแล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรนะ กาโวโรดอนนะครับ ทำไมมันบังล่ะมันไปบังทำไมแล้ว นี่ damage พื้นที่มหาศาลซอมบี้เทพอากุเฮ้ยทำไมมันเยอะจังอะ damage มหาศาลนี่นะเฮ้ยตัวนี้ต้องวิวัฒน์แล้ว มันชื่ออะไรนะไอจอมทำลายล้างใช่ไหมแต่ว่า มันโจมตีเร็วไหม โจมตียังไงก่อนอ่ะขอเช็คทีละตัวนะครับอโฟไดฟ์ ความรักและก็คันธนูสีทองเฮ้ยแต่ตัวนี้โจมตีระยะไกลนะ น่าสนใจมี3ร่างด้วย โจมตียังไงอ่ะ เอ้ยอันนี้น่าสนใจว่ะโจมตีระยะไกล ตัวนี้อ่ะ เฮ้ยตัวนี้มันโจมตีเก่งเยอะจังนะ มีปลิดชีพซอมบี้ด้วยนะครับโจมตีมหาศาล ไม่ติดการชะลอและโจมตีพื้นที่ ใครเคยใช้แมว2ตัวนี้ลองมารีวิวให้ฟังหน่อยได้ไหมโอเคก็คลิปนี้จะประมาณนี้ละกันนะครับมาเป็นสั้นๆนะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบาย
ถ้าไม่มีเธอวันนั้นคงไม่มีฉันวันนี้ ขอบคุณที่เธอที่ฉันดีกับฉัน ขอสัญญาเลยนะ ว่าคงมีสักวัน ที่ฉันจะตอบแทนเธอด้วยรักและหัวใจ นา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  นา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